คนเกิดลัคนามีนในเดือนมีนาคมปี 2566 เป็นเดือนสุดท้ายที่ในเรื่องการเงินการทองของคนลัคนามีนจะมีปัญหา และหลังวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 เป็นต้นไป เรื่องของการเงินของคนลัคนามีนจะดีขึ้นอย่างแน่นอน รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนามีนประจำเดือนมีนาคมปี 2566 โดยคนเกิดลัคนามีนนั้นดังที่เกริ่น ไปเบื้องต้นแล้วว่าในเรื่องของการเงินของเดือนมีนาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย โดยการเงินของคนเกิดลัคนามีนเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่วันที่ 12 เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็ มีโอกาสยาวไปจนถึงช่วงของวันที่ 10 เดือนพฤษภาคมปี 2566 แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ย มันจะมีวันที่ 22 นะครับเดือนเมษายนปี 2566 ที่ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งแทนด้วยเลข 5 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ย้ายเข้าไปสู่ภพกดุมภะโดยดาวพฤหัสที่ย้ายเข้าไปในภพกดุมภะเนี่ยเป็นดาวพฤหัสที่ค่อนข้างมีกำลังและในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าดาวพฤหัสดวงนี้เนี่ยเป็นราชาโชคจึงส่งผลดีในเรื่องการเงินของคนเกิดลัคนามีนเนี่ยค่อนข้างที่จะมี เรื่องดีๆในเรื่องของการเงินที่มีปัญหามาเนี่ยจะส่งผลดีตั้งแต่วันที่ 22 เดือนเมษายนเป็นต้นไปและจะส่งผลไปจนถึงวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมปี 2567 นั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของ อื่นๆในเรื่องของความรักเนี่ยคนเกิดลัคนามีนเนี่ย ต้องบอกว่าเรื่องความรักเนี่ยจะส่งผลดีถึงวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยใครโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่ช่วงนี้เนี่ยจะมีความรักเข้ามา อย่างแน่นอนนะครับผม และก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่ในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ซึ่งหลังวันที่ 22 เป็นต้นไปแล้วเนี่ยเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนา มีนเนี่ย จะไม่ โดดเด่นหรือชัดเจนมากในเรื่องของความรัก ส่วนในเรื่องของ การงานก็เช่นเดียวกันนะครับผมในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่วันที่ 15 เดือนเมษายนปี 2566 เนี่ยเรื่องการงานของคนลัคนามีนเนี่ยค่อนข้างที่จะดี และมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการงาน รวมถึงในเรื่องของการงานเนี่ย มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงานเนี่ยทำให้การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นหรือผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับผมแต่หลังวันที่ 22 เดือนเมษาไปแล้วเนี่ยการงานของคนเกิดลัคนา มีนเนี่ยยังจะโดดเด่นและส่งผลดีในเรื่องของการงาน อยู่ไปอีก1ปีก็คือจนถึงช่วงของวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมปี 2567 นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนามีนเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าในช่วงจากนี้ไปเนี่ยนะครับผมอีกประมาณปีครึ่งเนี่ยเรื่องของการงานของท่านเนี่ยไว้วางใจได้ว่าการงานเนี่ยย่อมมีเรื่องดีๆเข้ามาอาจจะมีการปรับตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้ในช่วงของ1ปีนี้นั่นเองนะครับผมโดยภาพรวมแล้วคนเกิดลัคนามีนเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงที่ เคราะห์ร้ายสุดท้ายที่จะผ่านเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะครับผมในช่วงเดือนมีนาคมปี 2566 เนี่ย คนลัคนามีนเนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญอยู่ 2 เหตุการณ์ด้วยกันมาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเลยนะครับ คนเกิดลัคนามีนหลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนเกิดลัคนามีนในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนามีนนั้นจะมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายรวมถึงในเรื่องของการเงินนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกหรือการยืมเงินแล้วไม่ได้คืนรวมถึงในเรื่องของอาหารการกินนั้นให้ระวังในการทานอาหารที่ผิดสำแดงโดยเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 เดือนมีนาคมไปจนถึงวันที่ 6 เดือนเมษายน ปี 2566 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนามีน หลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข3ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพ พันธุของคนเกิดลัคนามีน ในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนามีนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารและลำไส้ โดยเฉพาะในโรคทางเดินอาหารนั้นให้ระวังในเรื่องของโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน รวมถึงในช่วงนี้เองเรื่องของการเงินของคนลัคนามีนนั้นค่อนข้างที่จะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควร โดยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนลัคนามีนนี้เนี่ยจะส่งผลตั้งแต่วันที่ 13 เดือนมีนาคม ไปจนถึงวันที่ 10 เดือน พฤษภาคมปี 2566 ก็เป็นเวลา 2 เดือนนั่นเองนะครับ ก็ขอจบคนเกิดลัคนามีนประจำเดือนมีนาคมปี 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ